สวัสดีครับ เล่าเกมเกมทอมคลิปนี้ จะมาเล่าถึงตัวละคร ที่มีชื่อว่า TIDO ไปดูครับ มองเว็บแรกนึกว่าเสือ มองเว็บที่สอง หรือเป็นกระรอก มองเว็บที่สามนี่มันเสือผสมกระรอกที่โดนมนุษย์หมาป่ากัดนี่หว่า สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าพี่ TIDO แกเป็นตัวอะไรนะ แต่ช่างมันก่อนแล้วกันนะไม่สำคัญอะไรเรามาดูกันที่ รายละเอียดของตัวละครกันดีกว่า TIDO เป็นตัวละครระดับ SSS เผ่าพันธุ์ปีศาจ สายอาชีพพลังงาน ไปเริ่มกันที่ skill ของ TIDO ก่อนครับ skill แรกเป็น Passive Skill มีชื่อว่า Soul Burn นะ เผาวิญญาณ การทำงานของ skill นี้ก็คือจะใช้งานหลังจากที่ตัวของ TIDO เนี่ยใช้ skill ulti หรือว่า skill ที่มีชื่อว่า Consuming Flame นะไม่ว่าจะใช้ skill ไหนครับใน2 skill นี้ ในการโจมตีปกติครั้งต่อไปหลังจากที่ใช้ skill นี้ครับจะกลายเป็น True Damage คิดความแรงอยู่ที่ 1,000% ของ Attack ของตัว TIDO และถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์จะส่งผลทำให้การโจมตีปกติของตัว TIDO ครับจะติดสถานะหวาดกลัวด้วย นะครับคือสถานะที่ทำให้เป้าหมายตัวไหนที่ติดสถานะเนี้ย จะวิ่งห่างออกจากตัวของ TIDO นะครับก็จะไปเหมือนกับตัวละครที่เคยมีมาก่อนนั้นนี้ก็คือไลเซริสนะครับเป็นตัวนักล่านั้นก็มี สถานะหวาดกลัวเหมือนกันครับมีการโจมตีให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวเช่นกันนะก็เป็นหนึ่งใน2ตัวละครเนี่ยตอนนี้ที่ผมจำได้นะที่มี skill ติดสถานะหวาดกลัวครับซึ่งของตัว TIDO เนี่ยจะติดเป็นเวลาหมด5วินาทีด้วยกัน และถ้าเราอัพอาวุธเฉพาะตัวจะส่งผลทำให้ หลังจากการโจมตีปกติที่เป็น True Damage แล้วนะครับ จะ buff Attack 50% ให้แก่ตัว TIDO ซึ่งมันจะสามารถ stack ได้สูงสุดเนี่ย 200% อันนี้ก็จะเป็น skill passive ของตัว TIDO skill แรกครับไปดูที่ skill ต่อไปครับ skill นี้มีชื่อว่า Illusory Decoy การทำงานของ skill นี้ก็คือเมื่อตัว TIDO ตกเป็นเป้าหมายนะครับคือล็อกในการโจมตีของศัตรูเนี่ย ตัว TIDO เนี่ยจะสร้างร่างปลอมขึ้นมานะครับเพื่อมาเป็นเป้าหมายแทนตัวเอง ซึ่งในร่างปลอมนะครับจะมีเลือดเนี่ย เป็น 70% ของตัว TIDO ส่วน TIDO ตัวจริงนะครับเมื่อตกเป็นเป้าหมายของคู่ต่อสู้เนี่ย และมีร่างปลอมขึ้นมาแทนเนี่ย จะอยู่ทำไมล่ะครับ ก็ teleport ตัวเองไปในที่ปลอดภัย ซึ่ง skill นี้ครับใน 1 สนามรบจะใช้งานได้ 1 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้จะส่งผลทำให้ skill ร่างปลอมเนี่ยครับจะเพิ่มอีก 1 ครั้งครับกลายเป็นว่าใน 1 สนามรบเนี่ย จะเสกตัวปลอมมารับเท้าแทนเนี่ย2ครั้งด้วยกัน และถ้าเราอัพอาวุธเฉพาะตัวจะส่งผลทำให้เมื่อร่างปลอมตายลงครับ จะให้พลังงานในการปล่อย skill ultimate ของเรา 50 หน่วย ผมขอเรียก skill นี้ว่า skill ท่านผู้นำแล้วกันนะ เพราะผู้นำ แต่ละประเทศครับที่โดนหมายหัวเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีไอ้ตัวปลอมนี้ไว้รับกระสุนแทนอยู่แล้วนะ Consuming Flame ครับเป็นการโจมตีที่จะสร้าง damage อยู่ที่ 5,000% ของ Attack ของตัว TIDO ใส่ศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับ จากด้านหน้าของตัว TIDO ยิงออกไปครับ นอกจากจะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้แล้วครับ คู่ต่อสู้ตัวไหนที่โดน skill นี้ก็จะถูกลด Attack Speed และก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลง 60% ด้วย และถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์จะส่งผลให้ skill นี้ครับ เมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยหากโดนศัตรูตัวไหนก็ตามครับ จะเป็นการฟื้นพลังงานนะครับให้กับตัว TIDO 50 หน่วยครับ ไม่ว่าจะโดนกี่ตัวก็ตามครับ โดน 1 ตัวคือ 50 หน่วย โดน 2 ตัวก็คือ 100 หน่วย โดน 3 ตัวก็คืนพลังงานให้กับตัว TIDO 150 หน่วย ยิ่งโดนเยอะตัว TIDO ก็ยิ่งได้พลังงานการปล่อย skill ultimate กลับคืนมาเยอะมากขึ้น ถ้าเราอัพอาวุธเฉพาะตัวครับจะส่งผลให้ skill นี้นอกจากจะทำ damage แล้วศัตรูตัวไหนที่โดน skill นี้ก็จะถูกลดพลังงานในการปล่อย skill ultimate ลง 50 หน่วย มาถึง skill ulti ครับมีชื่อว่า Gate of Hell ประตูแห่งนรก จะเป็นการสร้างพื้นที่ระเบิดขึ้นมาศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ครับจะติดสถานะมึนงงครับและไม่สามารถใช้ skill เคลื่อนที่ได้ หลังจากติดอยู่ในพื้นที่เป็นเวลา 2 วินาทีเมื่อไหร่เนี่ย ตัวละครศัตรูที่อยู่ในพื้นที่จะโดน damage 8,000% ของ Attack ของตัว TIDO และตัวศัตรูตัวไหนครับที่เป็นตัวที่ถูกล็อกเป้าในการปล่อย skill ulti นี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่พาผองเพื่อนไปสู่ความซวยนะก็จะโดนหนักกว่าคนอื่นครับจะมี damage พิเศษเพิ่มขึ้นอีก 20% และจะติดมึนงงอีก 10 วินาที เพิ่มเติมจากตัวละครอื่น และถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับตอนที่ตัว TIDO ใช้ skill ulti นี้ครับตัว TIDO จะได้รับ buff ลด damage ลง 20%และอาวุธเฉพาะตัวเมื่ออัพครับจะส่งผลทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ระเบิดนี้ครับ ทุกวินาทีจะลดพลังงานลง 50 หน่วย อันนี้เป็น skill ของตัว TIDO ครับ ต่อไปเราจะไปดูกันว่าตัวเกมแนะนำอะไรเกี่ยวกับตัว TIDO กันบ้าง โดยตัวเกมแนะนำให้ TIDO เนี่ยยืนในแถว หลังครับ และส่วนค่า status ที่ตัวเกมแนะนำก็จะมีค่า attack นะครับแนะนำมาค่าเดียว ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ครับก็จะเป็นเซตเซิร์คครับหรือว่าคลื่นยักษ์ครับ เมื่อใส่ 4 ชิ้นจะบวก Attack 15% ครับ และก็เพิ่ม damage AOE เพิ่มขึ้นอีก 30% อันนี้คือที่ตัวเกมแนะนำครับ แนะนำไม่ค่อยเยอะเหมือนตัวละครอื่นนะ เดี๋ยวคราวนี้ไปดูกันครับว่าตัวผม Nextom ครับ เลือกอุปกรณ์สวมใส่อะไรให้แก่ตัว TIDO กันบ้าง ที่ผมเลือกใช้ครับก็จะเป็นเซตเซิร์ฟครับเหมือนที่เขาแนะนำ4ชิ้นครับ อีก 2 ชิ้นผมเลือกเป็นตราอาทิตย์ครับ Sun Signet นะครับ ที่เมื่อใส่ 2 ชิ้นจะบวก Critical Rate 15% คราวนี้เราไปดู status ครับ 3 ชิ้นบนไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับ เราไม่ดูครับ เราไปดูที่ 3 ชิ้นล่างนะ เริ่มกันที่ถุงมือก่อนเลย ผมเลือกเป็น Critical Rate 40%นะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการออก Critical ของตัว TIDO ไปต่อที่ส่วนหัวครับส่วนหัวผมเลือกเป็น Attack 50% แล้วก็ไปดูที่รองเท้าครับ รองเท้าก็เลือกเป็น Attack 50% เหมือนกัน อันนี้คือที่ตัวผมเลือกสวมใส่นะครับ ส่วน Sub Status ครับก็เน้นไปที่ Critical Rate และก็ Critical Damage เป็นหลักครับ อันนี้คือตัว TIDO ครับที่ผมบิวขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปลงสนาม เพื่อประกบกับตัวละครพลังงานตัวอื่นดูนะครับว่า damage จะเป็นอย่างไรกันบ้างโดยในทีมที่ผมเอามาลองครับ ก็จะมีทั้งตัวละครสายพลังงานที่ผมใช้ประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นคาริโอลิสนะครับ ตัวอาไคหรือว่าตัวซากาอิครับที่เป็นตัวหลักของสายพลังงานของผมนะครับ ส่วนตัว TIDO เนี่ยที่เอามาแล้วก็จะมาในเวอร์ชันที่อุปกรณ์สวมใส่ก็ไม่ได้บิวมาเต็มที่เหมือนตัวอื่นนะครับ เพราะก็ต้องใช้ของเหลือใช้จากของพี่ๆเขานะ แต่เราจะมาลองดูกันว่า damage นะครับ มันจะพอไปวัดไปวาได้ไหมนะก็ damage ไม่ได้พุ่งปิดปาร์ตเหมือนตัวละครก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าก็ต้องให้ความยุติธรรมกันนิดหนึ่งครับ เพราะว่า TIDO เนี่ยก็ไม่ได้ใส่ของดีเหมือนเพื่อนๆนะ แต่ว่า damage ก็ถือว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีตัว damage ของสายพลังงานเนี่ยก็ผมก็มองว่าสามารถจะบิวตัว TIDO มาใช้ก่อนได้ โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ warp ไปถึงตอนจบเลยก็เห็นว่า damage ของตัว TIDO เนี่ยก็ไม่ได้คิริวคิเลอะไรครับ แม้ว่าจะใส่ของกระจอกกับเพื่อนนะ ถ้าเกิดใส่มาเต็มๆก็มองว่าน่าจะทำ damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับตัวละคร TIDO แล้วกันครับ ก็ ผมก็มองว่าตัว TIDO ครับถ้าเป็นโหมด PVE นะ ก็จะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้คือตัวเจนน่านะที่มีการโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับถ้าเราสามารถเอาตัวศัตรูเนี่ยมารวมกันเป็นกระจุกเป็นกลุ่มก้อนได้เนี่ย ก็จะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างจะดีนะครับก็จะสามารถหา คอนเทนต์นะครับในโหมด PVE นี้ก็สามารถหามาลงได้ ส่วนในโหมด PVP ผมก็มองว่าตัว TIDO เนี่ยก็อาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ตัวละครส่วนใหญ่นะครับเอาตามที่ผมใช้นะ ตัวละครส่วนใหญ่ในโหมด PVP ในที่ผมใช้ของสายอาชีพพลังงานก็จะหนักไปทางตัวละครสายอาชีพ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับไปสายอาชีพลิ้นเลิ้นพันหมดแล้ว ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับแล้วก็เผ่าพันธุ์เทพซะเป็นส่วนใหญ่ครับส่วนเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ยนอกจากตัว TIDO นะตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวดานิกนะครับก็หนักไปทางแท้ง ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อาจจำชื่อไม่ได้พี่กอบลินก็ซากิโน่นะครับผมซากิโน่ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจเหมือนกัน และตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลุกนะครับก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับในหมวด PVP ก็จะเป็นหนักไปทางเผ่าพันธุ์ มนุษย์หรือว่าเผ่าพันธุ์เทพซะมากกว่าครับก็เลยยังมองว่าในหมวด PVP เนี่ย TIDO ก็น่าจะยังไม่เหมาะนะครับที่จะมาลงนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วย เล่าตัวละคร TIDO คลิปนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับมีมากก็น้อยครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับหรือ หากคนไหนมีคำถามนะครับหรือข้อเสนอแนะหรือคำติชมอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เราเกมกันในคอมคลิปนี้ครับเราตัวละคร TIDO ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ